เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หลังถูกกองทัพสัมพันธมิตรโจมตีอย่างหนัก ในพม่าตอนใต้ บนเกาะแห่งหนึ่งชื่อว่า รามรี ญี่ปุ่นได้ส่งกองกำลังราว หนึ่งพัน นาย มายึดพื้นที่ไว้เป็นฐานทัพต้านสัมพันธมิตร การควบคุมเกาะแห่งนี้มีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์อย่างยิ่ง เพราะมันตั้งอยู่ใกล้ทางเดินเรือ และสามารถใช้เป็นฐานยิงต่อเป้าหมายในแผ่นดินใหญ่ได้ แต่แล้วฝ่ายสัมพันธมิตรก็วางแผนบุกเกาะรามรีในเดือนมกราคมปีนั้น เสียงปืนใหญ่คำรามดังจากทะเล กองเรืออังกฤษถล่มแนวรับของญี่ปุ่นอย่างหนัก ขณะที่หน่วยรบพิเศษจากอินเดียและอังกฤษเริ่มยกพลขึ้นบก พวกเขาเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว ปะทะกับแนวต้านของญี่ปุ่น และผลักดันให้ทหารศัตรูจำนวนหนึ่ง ต้องล่าถอยเข้าสู่ป่าชายเลนหนาทึบทางตะวันออกของเกาะ พวกเขาหนีเข้าไปในความมืด โดยไม่มีใครรู้ว่าสิ่งที่รออยู่ในนั้นเลวร้ายกว่าสงครามหลายเท่า ชายเลนของเกาะรามรีเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำกว้างใหญ่ สลับซับซ้อน เต็มไปด้วยโคลนลึก ต้นโกงกางสูงตระหง่าน และน้ำเค็มขังตามร่องน้ำเล็กๆ แต่สิ่งที่ทำให้มันน่ากลัวไม่ใช่แค่ภูมิประเทศ มันคือจระเข้น้ำเค็มขนาดยักษ์ที่อาศัยอยู่ที่นั่นมาหลายร้อยปี มีคำละลือในหมู่ชาวบ้านว่า จระเข้บนเกาะนี้ ตัวโตยาวเกินห้าเมตร ฟันคมยิ่งกว่ามีดพร้า และแววตาเย็นชาราวกับความตาย พวกมันไม่กลัวคน และหากมีเลือดลงน้ำเมื่อไหร่ มันจะกลายเป็นบ่อมรณะในทันที ทหารญี่ปุ่นกว่า สี่ร้อย นาย ที่ล่าถอยเข้าสู่ป่าชายเลน ต้องเผชิญกับนรกจริงๆ คืนนั้น ดวงจันทร์หลบซ่อนอยู่หลังกลุ่มเมฆหนาทึบ ป่าชายเลนเงียบจนได้ยินเสียงหยดน้ำ แต่ในความเงียบนั้น ทหารญี่ปุ่นหลายร้อยชีวิตกำลังค่อยๆเดินย่ำโคลน ลุยน้ำระดับเข่ายะอก บางคนบาดเจ็บ บางคนไม่มีอาวุธ บางคนป่วยเป็นไข้ป่า เสียงแปลกๆดังขึ้นในความมืด แชะ แชะ เสียงน้ำถูกตีด้วยบางสิ่งขนาดใหญ่ ทหารคนหนึ่งตะโกนเป็นภาษาญี่ปุ่น เตือนคนอื่นว่าเขาเห็นบางสิ่ง บางอย่างกำลังลอยอยู่ใต้น้ำ แล้วทันใดนั้นก็มีเสียงปึกตามด้วยเสียงกรีดร้องโหยหวน ร่างของเขาถูกดึงหายลงไปต่อหน้าต่อตาเพื่อนทหาร และอีกหลายคนในบริเวณนั้น ก็เริ่มหายไปทีละคน ทีละคน ฝูงจระเข้ไม่ได้โจมตีในลักษณะพุ่งเข้าใส่พร้อมกันเหมือนภาพในหนัง พวกมันเลือกเหยื่อที่อ่อนแอที่สุด แยกออกจากกลุ่ม แล้วค่อยๆ ลอบเข้าประชิดด้วยความเงียบ ก่อนจะลากลงไปเงียบๆ ไม่มีเสียงน้ำกระเพื่อม ไม่มีเสียงเตือน มีเพียงความกลัวที่แทรกซึมในหัวใจของทหารญี่ปุ่น เช้ามาถึง ในพื้นที่ที่เคยมีเสียงก้าวเท้าของทหารร้อยกว่าชน เหลือเพียงร่องรอยเลือด ผ้าขาดและหมวกเหล็กลอยอยู่เหนือน้ำ เสียงจากฝั่งสัมพันธมิตรที่เฝ้าสังเกตการจากระยะไกลบันทึกไว้ว่า ทั้งคืนเต็มไปด้วยเสียงกรีดร้อง เสียงปืน เสียงน้ำกระชอก แล้วจากนั้นก็ความเงียบ ในภายหลังมีทหารญี่ปุ่นเพียงไม่กี่คนเท่านั้น ที่สามารถเดินฝ่าป่าชายเลนออกมาได้ พวกเขาสภาพน่าสังเวช อ่อนแรงอย่างรุนแรง บางคนตาบอดจากเกลือ บางคนพูดไม่ได้เพราะช็อก และหลายคนมีบาดแผลที่ดูคล้ายถูกกัดด้วยเขี้ยวยาว นักประวัติศาสตร์บางกลุ่มเชื่อว่า มีทหารญี่ปุ่นเสียชีวิตจากการถูกจระเข้กัดกินถึงประมาณ สี่ร้อย คน หากเป็นจริง จะถือว่าเป็นการโจมตีของสัตว์ร้ายที่ฆ่าชีวิตมนุษย์มากที่สุดในประวัติศาสตร์ที่เคยบันทึกไว้ เมื่อสงครามยุติลงในอีกไม่กี่เดือนต่อมา เกาะรามรีกลายเป็นสถานที่ต้องห้าม แม้แต่ชาวประมงท้องถิ่นก็ไม่กล้าเข้าใกล้ชายเลนด้านตะวันออกอีกต่อไป แต่เรื่องราวของคืนสยองนั้นกลับเล่าขานออกไปเรื่อยๆ ในหนังสือสารคดี บันทึกทหาร หรือแม้แต่ในนิทานผืนบ้าน บางคนเชื่อว่าทหารเหล่านั้นไม่ได้ถูกฆ่าด้วยจระเข้ แต่โดยคำสาปของเกาะที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสุสานของนักโทษในยุคอาณานิคม ทุกวันนี้แม้กาลเวลาจะผ่านมานานเกิน เจ็ดสิบ ปี แต่เมื่อยืนอยู่ริมชายเลนของเกาะรามรีในคืนเงียบสงัด บางคนก็ยังยืนยันว่าพวกเขาเคยได้ยินเสียงกระซิบ เสียงฝีเท้า หรือเสียงกรีดร้องของทหารผู้ไม่เคยได้กลับบ้าน ไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไร สิ่งหนึ่งที่แน่ชัดก็คือ มนุษย์อาจเอาชนะสงครามได้ แต่กับธรรมชาติที่แท้จริงแล้ว เราเป็นเพียงผู้มาเยือนเท่านั้น